มันก็กลับมาของทีม what อีกครั้งนะครับ อันนี้เราก็มารีวิวสตาร์ทนะครับ ตอนนี้กำลังจะสั่งนะครับ สั่งของแกรนด์สปอร์ตครับของร้านนี้เลยครับ แล้วจะทำเดี๋ยวจะค่าของมาส่งก็จะทำที่รีวิวนะครับ คุณสั่งไงครับ สีเขียวนะครับ สีสามครับ ไปสินค้ากดแล้วครับ นี่อะไรนี่ทำไมมาสองชิ้นนี่ใช่ เอาหาย เอาหายเฉยเอานี่ไงเอามามากดใหม่นะครับ สีเขียวนะ สีสามได้มากด กดครับไม่เอานี้ เอานี้ กดไป นี่เลย มาหนึ่งร้อยเออเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท กดสั่งไป รอของมาส่ง อันนี้แหละครับ รอของมาส่งครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ รอของมาส่งครับ เราจะทำคลิปอัดมาใหม่โอเคครับ อันนี้ก็จะมาแกะเออแกะของที่ว่าสั่งไปนะครับ อันนี้ของก็ได้ส่งแล้วนะครับนี่ของก็ได้มาส่งแล้วครับ นะครับ จะแกะเลยครับ เป็นสตั๊ดแกรนด์สปอร์ตนะครับ มาครับ แกะครับแพ็คของดีมากครับ ฉีกออกเลยกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นกล่องแล้วนี่ นี่ครับ เห็นแล้วครับ นี่ โอ้โหมาแล้วของแกนสปอร์ตครับ นี่ครับ ผมสั่งสีเขียวไปพอดีว่าทางร้านเขาแจ้งมาบอกว่า สีเขียวหมดครับ นี่ครับ โอ้โหกล่องเก็บไปเลย นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับ อ่ะ โอ้ ก็ราคา ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะ ได้นี่ด้วย นี่ครับ นี่ครับก็จะไม่ให้ดูสตาร์ทเลย นี่คือปุ่มครับ นี่ครับ โอ้สวยสวย สวยอยู่นะ สีแดง สั่งสีเขียวได้สีแดง โอ้หน้าตรงนี้เหนียวเหนียวตอนนั้นน่าจะหมดแล้ว ให้มันยังเหนียวอยู่นี่วะ นี่ครับก็สวยอยู่นะ ใช้สี่สาม นี้แกะออกได้ไหม ได้นะครับผม นี่ ครับข้างใน เก็บใส่เลย มันยังไม่ สวยนะ ครับข้างหลังครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับรองเท้าของแกนสปอร์ตครับ อือหือ ข้างๆด้านข้างครับ ดูครับ หากถ้าซื้อตามก็ซื้อได้นะครับ สวยอยู่ นี่ครับที่รองเท้า เนี่ยเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม สวยอยู่ ขออนุญาตเก็บอันนี้เข้าไปก่อน นี่ นี่ นี่ครับ หนังนี่โอ้โห นี่เลย สวยสวยครับสวย นี่ครับ นี่ครับได้รองเท้าแล้วก็ อันนี้แล้วก็ กล้องครับ กล่อง อันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ